ฝึกตัวเองแต่เดี๋ยวนี้แหละนะต่อก่อนเริ่มจากเมตตาตัวเองนี่ก่อน นะรักตัวเองอยู่หรือเปล่าตอนนี้นะถ้ารักตัวเองอย่าทำร้ายตัวเองเนี่ยพระเจ้าสอนอย่างนั้นนะ
เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เรามาทำความเข้าใจกับสี่คำนี้ กับพระภาวนาวชิราจารย์กันค่ะ
คนในพอมีความสุขแล้วหน้าตาผ่องใสในเวลาเราสวดบท เมตตานะอานิสงส์แห่งเมตตา หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข นะ อันตรายทั้งหลายกล้ำกลายไม่ได้ทั้งอาวุธทั้งยาพิษทั้งอะไรพวกนี้นะเป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์นะ นะไม่หลงตายนะ อานิสงส์แห่งเมตตาสิบเอ็ดข้อที่เราสวดกันอยู่นะ นะ แปลว่าอะไรเมตตาแปลว่าความ ปรารถนาปรารถนาดีต่อผู้อื่น นะความเข้าอกเข้าใจความเห็นอกเห็นใจอะไรพวกนี้นะ นะไม่คำว่าเมตตานี่มันมันเป็นเรื่องของความคิดด้วยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า เมตตาเนี่ยมันจะต่างจากอย่างอื่นไม่เหมือนกับกรุณาและมุทิตานะกรุณานี่ต้องอาศัยคน หรือสัตว์ที่มีความทุกข์ นะพอไปประสบพบเห็นสัตว์ที่มีความทุกข์คนที่มีความทุกข์เนี่ยเราจะรู้สึกสงสารนะ สงสารในภาษาบาลีแปลว่าเวียนว่ายตายเกิดนะ สงสารในภาษาไทยคือ นะโอ้อยากให้เขาพ้นจากความทุกข์นะคำว่าสงสารหรือกรุณาเนี่ยนะ นะอยากให้เขาพ้นจากความทุกข์นั้นปรารถนาดีต่อเขา นะส่วนมุทิตานั้นต้องอาศัยคนหรือสัตว์ที่มีความสุข เห็นเขาทำความดีเห็นเขามีความสุขแล้วก็ มีความสุขไปกับเขาเห็นเขาทำความดีก็มีความรู้สึกชื่นชมยินดีไปกับเขา เห็นเขาประสบความสำเร็จก็รู้สึกใจก็มีความสุขไปกับเขาไม่อิจฉาตาร้อนอย่างเงี้ยนะ นี่คือตัวมุทิตานะ ส่วนมากเราคนไทยเราคุ้นกับการเจริญเมตตาอย่างเดียว เด็กก็แผ่เมตตาเด็กก็แผ่เมตตา สาย มหายานหรือวัชรยานเนี่ยเขาเจริญกรุณา นะกรุณาอัปปมัญญานะ นะไม่ใช่เรื่องของพรหมวิหารแล้วนะนี่เป็นเรื่องของการ เจริญภาวนาแล้วก็เรียกอัปปมัญญาคือไม่มีประมาณ นะ ส่วนอุเบกขาคือช่วยเต็มที่แล้ว ปรารถนาดีเต็มที่แล้วสงสารเต็มที่แล้วแล้วเขาก็ได้แค่นั้นน่ะก็ต้องนึกถึงผลแห่งกรรมของเขาแล้วว่า เอาละเขา กรรมของเขาเขาได้แค่นี้อย่างเงี้ยนะ นะจะช่วยขนาดไหนเขาก็ได้แค่นี้แหละนะก็ต้องยอมรับผลแห่งกรรมเนี่ยเราสังเกตดูแล้วกันบางคนได้แค่นี้จริงๆพยายามช่วยพยายามบอกพยายามสอนเขาก็ได้ของเขาแค่นี้ นะเคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นไม่มีอะไรพัฒนาขึ้นมาเลยเนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมรับก็ต้องวางใจ ให้เป็นอุเบกขาคือเป็นกลางต่ออารมณ์ ไม่ไปทุกข์กับเขาอะ ไม่ไปหงุดหงิดรำคาญของเขาอะไรเงี้ยนะ นะคือถ้าเราอยู่กับคนมานานๆนะโดยเฉพาะในภาวะของผู้นำเนี่ยนะ นะ มันจะยอมรับได้ง่ายขึ้นว่าเออเขาได้แค่นี้จริงๆนะยอมรับแค่นั้นเอง ขืนไปทุกข์ด้วยกับทุกคนตายพอดีนะ นะแต่นี่ในไอ้พวกเรานี่ ไม่ได้อยู่ในภาวะของผู้นำทั้งหมดเนี่ยนะฮะ นะไม่ต้องอะไรมากเอาแค่อยู่ที่บ้านเนี่ยนะฮะที่บ้านของเราลูกหลานเราเนี่ยอยากจะให้มันเป็นอย่างงู้นอยากจะให้มันเป็นอย่างนี้มันก็เป็นอย่างที่มันควรเป็น นะ มันก็ไม่เป็นไปตามใจเรานะอันนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าเออเขาได้แค่นั้น ญาติพี่น้องเราเนี่ย ทำไมคนนี้มันเกจังวะ เมื่อไหร่มันจะเลิกนิสัยอย่างนี้สักทีทำไมคนนี้มันขี้เกียจจังวะอย่างเงี้ยนะ นะก็ต้องยอมรับว่าเออเขาได้แค่นี้ บอกกันแล้วสอนกันแล้วเตือนกันแล้วช่วยอะไรก็สารพัดกันแล้วเนี่ยนะ มันได้แค่นี้นะ นะก็ต้องยอมรับแหละ นี่เป็นวิบากกรรมที่เคยทำร่วมกันมานะ นี่เห็นบางครอบครัวนี่ อาศัยลูกไม่ได้สักคนนะ นะเดี๋ยวก็เปลี่ยนงานเดี๋ยวก็เปลี่ยนงานไปฝากงานให้ วิ่งมาหาพระอาจารย์ช่วยโทรฝากงานให้หน่อยอ่ะเราสาโทรไปให้รู้จักคุ้นเคยกับโยมเป็นเจ้าของกิจการ ถ้าไปทำงานอยู่ที่เดียวหายไปแล้ว นะ เออเขาได้แค่นี้ ได้แค่นี้ก็ต้องทำใจนะ แค่นั้นเองเออ เพราะถ้าอุเบกขาไม่เป็นเนี่ยทุกข์ตายเลยนะ ส่วนมากเราเนี่ยเสียเสียคนก็เพราะ เรามีเมตตาเรามีกรุณาเรามีมุทิตาแต่ไม่ค่อยจะมีอุเบกขาสักเท่าไหร่นะสังเกตดูเถอะ วางใจเป็นกลางไม่ได้นะนั่งดูพระเนี่ย บางองค์ก็ขยันดีบางองค์ก็หลบหลบเลี่ยงเลี่ยง นะหลบได้เป็นหลบเลี่ยงได้เป็นเลี่ยง อะไรเงี้ย เราต้องยอมรับว่าเออเขาถูกเลี้ยงดูมาอย่างนั้นถูกฝึกมาอย่างนั้นนะ ชีวิตเขาได้แค่นั้นนะ มาอยู่กับเราแค่ไม่กี่วันเนี่ยจะให้เขาพัฒนาพรวดพราดขึ้นมาเนี่ยเป็นไปไม่ได้มันอยู่ที่ตัวเขาละนะ อันนี้ก็ต้องยอมรับแค่นั้นเอง นะ ทีนี้ทำไมไอ้เมตตาเมตตาที่เราสวดกันนะอันนี้สองแห่งเมตตาพระเจ้าทรง นะ เปรียบเทียบไว้ไม่ใช่ธรรมดานะเรื่องของเมตตาเนี่ย นะ คนที่เจริญเมตตาทำไมหน้าตาผ่องใสอ่ะ นะเพราะอะไรเพราะมันเกิดจากความคิดไง ความคิดที่เป็นอโทสะอโทสะคือไม่โกรธไม่เกลียดไม่อาฆาตไม่พยาบาทไม่ผูกเวรอะไรกับใครอย่างเงี้ยนะ นะเป็นคนที่ปกติไม่หงุดหงิดรำคาญกับคนอื่นไม่เอาคนอื่นมาเป็นอารมณ์นะ มีปัญญาเป็นที่ตั้งอย่างเงี้ยนะเอาเหตุเอาผล นะ มันคนที่มีเมตตาอย่างเงี้ยอยู่บ่อยๆก็จะทำให้หน้าตาผ่องใสเพราะอะไรเพราะว่า พอความคิดมันดี นะจิตใจมันดีแล้วมันก็ส่งผลในระดับเซลล์นะในระดับนิวเคลียสในร่างกายของเรานะ นะอย่าลืมว่า นะในร่างกายของเราเนี่ยเป็นเรื่องของพลังงานนะพลังงานเปลี่ยนเป็นสสารสสารเปลี่ยนเป็นพลังงานนะ นะพอพลังงานเชิงบวกมันเกิดขึ้นนะ มันก็ส่งผลต่อหน้าตาผิวพรรณผ่องใส มีสง่าราศีมีออร่านี่ที่เราเคยได้ยินบางคนไม่ได้สวยไม่ได้หล่อหรอกผิวก็ดำๆคล้ำๆแต่ว่า มีสง่าราศีสังเกตดูไหม นะ ไม่เหมือนคนไทยที่บ้าผิวขาวอยู่ตอนนี้นะเจอแดดหน่อยวิ่งหนีกันตับแตก นะกลางร่มกันอุตลุดอย่างนี้นะ ในขณะที่ฝรั่งมันวิ่งหาแดดกันอย่างนี้นะ แขกไม่กลัวแดดใช่ไหม แต่คนไทยนี่แหละกลัวแดด นั่นของเราเนี่ยผิว นะ ผิวเหลืองโดยซ้ำไปคนเอเชียเราเนี่ยแต่อยากขาวเงี้ยนะอยากขาวแบบสาวเกาหลีเงี้ยนะ นะแล้วก็บ้าเรื่องขาวนี่นะฝรั่งก็ไม่ได้ชอบคนขาวนะเพราะเจอถ้าไปดูขาวของฝรั่งนี่มันขาวจนน่ากลัวนะ นะขาวกว่าไทยเป็นร้อยเท่านั่นแหละนะ นะเขาก็ไม่ได้ปรารถนาที่จะขาวอย่างนั้นเขาอยากจะมีผิวสีแทนอย่างนี้เป็นต้น นะ อันนี้ก็ตามค่านิยมของคนไทยเรานะ นะพยายามทำให้หน้าตามันสวยสดงดงามผ่องใสแต่ถ้าเกิดไม่ได้ออกมาจากใจภายในนะ นะอย่าลืมว่ามันแสดงออกมาทางกริยาการ นะ กริยาการนี่มันแสดงออกมาเนี่ย สวยแต่หน้าตาบูดบึ้งนะฮะ นะแผ่รังสีอำมหิตออกมาอย่างเงี้ยนะใครอยู่ใกล้ก็หาความสุขไม่ได้อย่างเงี้ยนะคอยจับผิดคนนั้นคนนี้ นะ คอยตัดสินคนนั้นคนนี้อยู่เรื่อยอย่างเงี้ยนะคนประเภทอย่างนี้ก็เรียกว่าไม่มีเมตตาอยู่ภายในจิตก็มีตัวโทสะครอบงำอยู่เนืองๆอย่างเงี้ยนะ นะมันกลายเป็นการ ลดเสน่ห์เพิ่มเสนียดให้กับชีวิตตัวเอง ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ นะอยู่ใกล้ที่ไรกูผิดทุกทีอย่างเงี้ยนะ นะจนบางคนประเภทเป็นโรคหลงตัวเองอ่ะ กูถูกหมดคนอื่นผิดหมด อย่างนี้ก็เยอะแยะนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปสังเกตดูตัวเองอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยนะปรารถนาดีต่อคนอื่นเขาอยู่ไหมนะทุกครั้งที่มีคนทำอะไรไม่ถูกใจเราเนี่ยลองมองหาส่วนดีของเขาดู นะอันนี้เป็นการลดโทสะภายในนะ นะลองมองหาส่วนดีนะมันทุกคนมันต้องมีดีอะไรสักอย่างจนได้เลยนะ มันไม่มีใครเลวร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะเหมือนกับเรานี่แหละเราก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก ลุ่มๆดอนๆกระดำกระด่าง ไม่ได้ขาวสะอาดบริสุทธิ์อะไรขนาดนั้นนะทุกคนเหมือนกันหมด มีดีมีเลว นั้นก็ยอมรับเสียว่าเออทุกคนก็เป็นเหมือนเรานี่แหละถ้าเรายังไม่ใช่พระอรหันต์นะเรากับเขาก็ชั่วพอๆกันดีพอๆกัน นะเราไม่ได้บริสุทธิ์ผุดผ่องขนาดนั้นคนอื่นเขาก็เหมือนกัน นะมันอยู่ที่ว่าแสดงอะไรออกมาแค่นั้นเอง นะคนที่มีวุฒิภาวะอยู่บ้างก็จะ กดข่มตัวเองไว้ได้นะ บริหารจัดการกิริยาการที่จะแสดงออกได้ นะคนที่เข้าสังคมอยู่บ่อยๆฝึกตัวเองอยู่บ่อยๆนะ นะเขาก็จะคุมตัวเองได้นะคนจะแสดงกิริยาการอะไรออกไปข้างในอาจจะเกลียดชังอยู่แทบตายอะไรแต่ว่าหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะ ปากปลาใสน้ำใจเชือดคลออะไรอย่างที่เราเคยได้ยินกันนะแต่ว่าคนที่ ภาวนาเนี่ยจะต่างนะจะบอกให้นะคนภาวนาเนี่ยพอภาวนาบ่อยๆบ่อยเข้าเนี่ยไอ้มายาสาไถพวกนี้มันจะถูกลดลงไป ถ้ามันโกรธมันปึ้งออกมาทันทีเลย นะมันแสดงออกชัดนะฮะ เพราะอะไรเพราะว่า นะมันเลิกกลบเกลื่อนตัวเองมันยอมรับความจริงอ่ะพอมันแสดงออกมาก็รู้ทันทันทีเหมือนกัน รู้ทันก็วางทันทีเหมือนกันอะไรเงี้ย มันก็จะต่างกันอย่างนั้น นะเพราะถ้าอยากจะมีหน้าตาผ่องใส ดูเป็นหน้าเด็กอยู่เสมอเนี่ยก็ฝึกจิตให้เมตตาอยู่สม่ำเสมอนะ เมตตาต่อต้นไม้ใบหญ้าต่อคนรอบข้างต่อหมาต่อแมว คนขาดเมตตาเนี่ยเป็นคนที่ไม่น่าเข้าใกล้อ่ะสังเกตดูเถอะต่อให้เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรานะ พอเข้าใกล้ทีไรก็ผิดทุกทีเขาเข้าใกล้ทีไรบ่นทุกทีอะไรเงี้ย ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้นะ นะแล้วก็นิสัยเสียเลยทีนี้พออายุมากขึ้นมากขึ้นยิ่งถ้าเป็นเคยเป็นผู้บริหารมาก่อนนะเคย อยู่ในหน่วยงานโน้นหน่วยงานนี้เคยเป็นหัวหน้าเคยมีลูกน้องมาเยอะๆนะพวกนี้บางทีก็ติดนิสัยบ้าอำนาจมา พอเกษียณอายุหรือหมดอำนาจแล้วเนี่ยก็ยังติดนิสัยอย่างนั้นอยู่อย่างนั้นแหละนะเห็นหลายคนติดนิสัยอย่างนั้น นะ กลายว่าพออายุยิ่งมากขึ้น ยิ่งนิสัยเสียแก่ง่ายตายยากอย่างที่เด็กกันว่า <laughs> เมื่อไรจะตายที <laughs> นะอะไรเงี้ย นะเพราะฉะนั้นต้องไปสังเกตดูตัวเองอยู่บ่อยๆนะ เขามีสำนวนเรียกใช่ไหมมนุษย์ป้าอย่างเงี้ยนะ <laughs> แต่คำว่ามนุษย์ป้ามนุษย์ลุงเนี่ยแปลว่าเป็นบุคคลที่น่ารังเกียจนะ นะ แสดงนิสัยกิริยาการที่ตัวเองสั่งสมมายาวนานนะ ยิ่งพอถ้าเป็นอาการสมองเสื่อมนะยิ่งแสดงออกมาชัดเจนเลยเนี่ย โอ้ยลูกหลานทุกข์ที่เขาดูแลอยู่นี่ก็อึดอัด เอาแต่ใจตัวเองเนี่ยนะ <laughs> คิดว่าความคิดของฉันเนี่ยมันถูกต้องไปหมดเนี่ยถ้าเราเจอคนประเภทอย่างนี้นะ บางทีก็เมตตายากอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกตัวเองแต่เดี๋ยวนี้แหละนะตอนก่อนเริ่มจากเมตตาตัวเองนี่ก่อน นะรักตัวเองอยู่หรือเปล่าตอนนี้นะถ้ารักตัวเองอย่าทำร้ายตัวเองเนี่ยพระเจ้าสอนอย่างนั้นนะ นะบุคคลที่เรารักมากที่สุดในโลกคือตัวเราเองนี่แหละไม่ใช่ลูกหลานหมาแมวอะไรที่ไหนหรอกนะ นะตัวเราเองนี่แหละเรารักตัวเองมากที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเห็นว่าเราเป็นทุกข์อยู่เสมอ ก็อย่าไปทำร้ายตัวเองด้วยความคิด ด้วยจิตที่เป็นอกุศลทั้งหลายเนี่ยนะ ต้องรีบจัดการใจที่เป็นบาปอกุศลทั้งหลายเนี่ยคำว่าบาปเนี่ยแปลว่าชั่วช้าลามกมันแปลได้หมดนะ นะเช่นคำว่าปาปมิตรเนี่ยมิตรชั่วอย่างเงี้ยนะแปลว่าชั่วก็มี นะแปลว่า นะ ลามกก็มีนะ นะแปลว่าบาปก็ตรงๆเลยก็มีอะไรเงี้ย มันจะปล่อยให้จิตที่เป็นบาปเป็นอกุศลพวกนี้มันครอบงำใจเราอะไรที่มันคิดลบอยู่เรื่อยๆเนี่ยใครติไม่ได้ใครตำหนิติติงไม่ได้ใครพูดถึงไม่ได้ โกรธหงุดหงิดเก็บมาทำร้ายตัวเองนะไม่ใช่คนอื่นเขาทำร้ายนะ นะคนอื่นก็พูดนินทาว่าร้ายเราเนี่ยเราห้ามปากคนอื่นไม่ได้นะแต่ถ้าเราเก็บเอาคำพูดเหล่านั้นมาคิดอยู่บ่อยๆมันกลายเป็นการทำร้ายตัวเอง นะยิ่งจิตเศร้าหมองก็แปลว่าจิตมันขาดเมตตาละขาดเมตตาต่อใครก็ขาดเมตตาต่อตัวเองแค่นั้นเอง นะขาดเมตตาต่อตัวเองนะทำร้ายตัวเองอยู่บ่อยๆนะถ้าเป็นประเภทอย่างนี้ต้องรีบปรับเปลี่ยน จัดการกับใจตัวเองให้เร็ว อย่าปล่อยให้มันเผาใจเราอยู่อย่างนั้นไอ้ตัวโทสะเนี่ยนะ นะทีนี้พอเราทำอย่างนี้บ่อยๆก็จะ หน้าตาผ่องใสหน้าเด็กนะนะไม่ต้องไปทำโบท็อกซ์นะ ไม่ต้องไปฉีดไปเสริมอะไรทั้งนั้นแหละนะ นะหน้ามันอ่อนหน้ามันเด็กนะ นะไม่ต้องอะไรมากโยมทักอาตมาบ่อยเอ๊ะทำไม อาจารย์ยังหน้าตาเหมือนเดิมอยู่เลยไม่เห็นแก่ทีนี่จะหกสิบอยู่แล้วนี่ ปีสองปีนี่หกสิบแล้ว นะ ไอ้นี่ไม่ได้คุยอวดตัวเองแต่โยมก็ว่างั้นนะหรือเขายอก็ไม่รู้นะ <laughs> นะ หรือเขายกย่องยกยอปอปั้นเลย นะแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะอะไร มันไม่ค่อยจะทุกข์อ่ะมันไม่ค่อยจะทุกข์เรื่องอะไรแค่นั้นเอง นะที่ก็ทำงานเยอะแยะนี่แหละนะรับผิดชอบอะไรต้องเยอะแยะนี่แหละแต่มันไม่ค่อยจะทุกข์ นะไม่ค่อยจะวุ่นวายอะไรกับใครแค่นั้นแหละใครจะเป็นยังไงก็ช่างหัวมันไม่ตัดสินใคร นะเพราะมันเห็นอยู่แล้วว่าเออคนมันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะคนนี้ดีเรื่องนี้แต่ก็ไม่ดีเรื่องหนึ่ง อีกคนหนึ่งก็แย่เรื่องหนึ่งแต่ก็ดีเรื่องอื่นอะไรเงี้ย นะมันก็เห็นว่าเออทุกคนเหมือนกันเลยเราก็เหมือนกับเขานั่นแหละเราไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันหรอกนะ กิเลสท่วมหัวเอาตัวไม่รอดอยู่เหมือนกันนะ นะเพราะฉะนั้นถ้าเราวางใจได้ถูกต้องนะโอ้มันจะใจสบาย นะ มันไม่ได้แปลว่าวิ่งหลบงานกูไม่ต้องรับผิดชอบอะไร จะได้ไม่ต้องไปทะเลาะกับใครจะได้ไม่ต้องไปขัดแย้งกับใครถ้ามีความคิดอย่างนี้ แปลว่าไม่ต้องฝึกอะไรตัวเองเลยนะ นะบางคนก็มีนิสัยอย่างนั้นนะฉันไม่เอาฉันไม่ช่วยนะงานนี้อย่างนี้ เพราะอะไร ขี้เกียจทะเลาะกับคนอื่นอ่ะก็อยู่คนเดียวไปแค่นั้นแหละ ในความคิดมักง่ายนะความคิดเห็นแก่ตัวอย่างนั้นนะคือเห็น เสียอย่างหนึ่งก็ดีอย่างหนึ่งดีอย่างหนึ่งก็เสียอย่างหนึ่งนะมนุษย์มันเป็นอย่างนั้น อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทวัดกัน